สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าไม่มีอะไรทำก็พามาเดินเลาะสวนกันนะคะ มาดูผักหวานป่าที่อายุสามปีกันแล้ว ย่าก็ตัดกิ่งกระโดงไปนะ ปีนี้คิดว่าพวกนี้จะให้เป็นทรงพุ่มที่ต่ำนะคะ ก็กำลังแตกยอดหลังจากฝนมารอบหนึ่งแล้วนะคะ ย่าก็เลยจะพามาดู อันนี้ก็เก็บไปสามรอบแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรอบที่สี่แล้วนะ หลังจากที่ได้รับน้ำฝน ผักหวานป่าก็จะแตกมาเองตามธรรมชาตินะ โดยที่เราไม่ได้ให้น้ำนะคะ ถ้าเขาแตกเองตามธรรมชาติยอดเขาก็จะอวบนะคะ อ่อนนิ่มไม่เหมือนที่เราเร่งน้ำนะคะ เราเร่งน้ำนี่จะแข็งเร็วนะคะ แต่อันนี้จะอ่อนนะคะ อ่อนถึงยอดจะยาวแต่ก็แกงกินได้นะคะ ก้านเขาก็กินได้ หญ้าไม่ริดใบนะคะ ที่ริดรอบแรกๆก็ปล่อยให้เขาใบโต อันนี้จะเป็นผักหวานป่าพันธุ์ใบใหญ่นะคะ พันธุ์นี้จะแตกยอดดียอดอวบนะคะ เนี่ย ที่สวนหญ้าก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งใบขนาดใหญ่ รีใบขนาดใหญ่ กลมหรือว่าใบขนาดกลางก็มีนะคะ แล้วก็มีใบขนาดเล็ก นอกจากนั้นก็ยังมีที่ไม่ใช่ ย่าก็คิดว่ามันไม่ใช่นั่นแหละ แต่มันก็เป็นผักหวานป่าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ย่าก็ยังติดสวนไว้นะ น่าตัวนี้ อันนี้ย่าก็ตัดค่อนข้างจะสั้นนะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าถึงฤดูที่เขาแตกยอดแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ ผักหวานป่าเนี่ย ที่พืชที่ชอบน้ำนะคะ คือต้องการน้ำมากอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าหากไม่มีน้ำเลย เขาก็ทนที่จะอยู่ได้นะ อยู่ได้เหมือนกันนะ สำหรับผักหวานป่า คือถ้าอยู่ตามธรรมชาติในหน้าแล้งเนี่ย เขาไม่มีน้ำเลยนะคะ ตามป่าตามเขา เขาก็จะผลัดใบนะ ใบเขาจะแห้งร่วงลงไปหมด ก็จะเหลือรากแล้วก็ลำต้น ถ้าปีไหนที่มันแห้งแล้งมากๆ ยอดตรงยอดเนี่ยก็จะค่อยๆแห้งลงไปนะ ก็ไปถึงอีกจุดหนึ่งเขาก็จะหยุดนะ ก็ย่าคิดว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าการคลายน้ำนะคะ คลายน้ำที่ปลายยอด เพื่อที่จะรักษารากและลำต้นเอาไว้ในปีต่อไป หรือว่าหลังจากที่ฝนมานะคะ อันนี้มันจะเป็นลักษณะวัฏจักรของผักหวานป่าที่อยู่ตามธรรมชาติ การที่เรามาปลูกเนี่ย ย่าคิดว่านะคะ อันนี้ตามความคิดเห็นของย่านะ เราต้องอิงธรรมชาติมากที่สุด คือเราจะไม่ให้น้ำสม่ำเสมอนะ ก็จะให้อดน้ำบ้าง หรือถ้าจะตายจริงๆก็เติมน้ำเข้าไป คือให้เขาฝึกตัวเองอยู่เหมือนกับอยู่ตามธรรมชาติ ถ้าเป็นแบบนี้ผักหวานป่าก็จะมีอายุยืนยาวนะคะ ตามที่ย่าศึกษามานี่ เขาจะยืนถึงร้อยปีนะ เวลาให้มาอย่างนี้ เขาก็จะเหลือราก พอฝนมาก็ขึ้นต้นใหม่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นวัฏจักรของผักหวานป่านะคะ ก็ชมยอดผักหวานป่าที่ขึ้นใหม่สวยๆนะคะ เนี่ย ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ